รักษากติกากันนะคะ แมน เป็นหลังเป็นคู่ที่3นับจากคู่เอกได้ ต่อไปจะเป็นคู่เอกคือคนสร้างงานกับเพชรศรีนิน
ครับ
แล้วก็จะไปฟ้าคำดวงอินทชัย ต่อจากฟ้าคำดวงอินทชัยก็สิเป็นเฮาเกมกับสลายุทธ อีก2คู่ไปเตรียมเลยเอาเงินเดิมพันไปไว้เงิน3ลงละไปละลูกตัวละ เอาดูบนเวทีค่ะ แบกทุกอย่างละแต่ใจสู้สักอย่างล่ะ สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงินใส่กันเลยยกสองยกสอง
ฟันแล้ว
เชียร์ค่ะเชียร์
ฟัน ต่อยยังไม่โดนเตะซ้ายเข้าไป แม่ ต่อยโชคฤาษีไม่โดนครับ เลยมีวิชา ดีกหมัดหลบหมัดโอ้โห
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า มีฤทธิ์วิชาไหนมั่ง
เอา
ล่องหนได้ไหมล่องหน
ซ้าย
โอ้ยโอ้ย พิเศษย้อนยุคพิเศษย้อนยุค
40,000 40,000
สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงิน
เอาดีสิงห์ดำอย่าให้พี่น้องออกงานเสียเงินเด้อเจ้า
ยกสองยกสอง
ผมมาเป็นงานผมต้องเห็นเหมือนกันได้ไหม อ้าวโชคฤาษี
ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกๆหมู่บ้านอยู่ใกล้เคียงมื้อนี้ มาลุ้นมาเชียร์ให้กำลังใจโปรโมเตอร์เฮากำลังใจนักมวยพร้อม เอา ยกสอง สิงห์ดำโชคฤาษี
โอ้
คู่นี้40,000คู่ต่อไป100,000คู่เอก
ยังไงหัวใจยังไงหัวใจ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย กับ5 ยกนะกับ5 ยกนะคู่นี้
เอาละครับเข่าของเรา
กองเชียร์ด้านล่างครับกองเชียร์ด้านล่างไม่งั้นกรรมการเบรกเกมนะครับ
หมัดกับเข่า
เอา
หมัดกับเข่า หมัดกับเข่า
พักก่อนครับพัก เอาอันสาม ขอบคุณไปยังครบเครื่องเรื่องกีฬาพักยก287วันนี้ไลฟ์สดเกาะติดขอบ Muay Phuthon ที่น้องไข่นก ม่วง30อุบลราชธานี ยก3ครับ 40,000ไปกับ เมืองพันจำ สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงิน
อ้าว
เอาเอา
เอาโซ่
เอา
กับอีเด้
ใคร ใครใครจะ
กับอีเด้
ใครจะทน โอ้ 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 กลางเวทีกลางเวที8คู่จากนี้ไปพี่น้อง ต้องยืนละต้องยืนเชียร์
โอ้เข่าของโชคฤาษีนี่โอ้โห
โอ้
ตีเข่าขวาศอก
อายุนั้นไม่สำคัญสำหรับเขาแล้ว อายุไม่สำคัญสำหรับแล้ว
ไป
สิงห์ดำกับโชคฤาษี
โอ้
ชอบแดงก็สิงห์ดำชอบน้ำเงินก็โชคฤาษี ยก3 5ยกนะพี่น้อง บอก
อ้าวมายกสี่ โชคฤาษีเดินใส่แล้ว
เอา เอา
ตีเข่า
สิงห์ดำแดงโชคฤาษีน้ำเงินเอา
โชคฤาษี สิงห์ดำสิงห์ดำต่อยโชคฤาษีคว้าเข่าแล้วตีเข่า
40,000 สี่
อ้าวเท โอ้ โชคฤาษีนี่แกต่อย5-6 ยกนี่สบายเลยนะเนี่ย แกน็อกอยู่เรื่อยๆครับศอก
อย่าถามหาอายุของทั้งคู่ ไม่ต้องถาม แต่ดูการออกอาวุธของเขา สิงห์ดำแดงน้ำเงินโชคฤาษี
อ้าว
40,000ไปกับ
สิงห์ดำ
ยก4ครับ เฮ็ดให้ถือใจกองเชียร์ ถือว่าเป็นคู่พิเศษที่มีกองเชียร์กันเยอะนะ พี่น้องเราก็เชียร์อยู่ในกติกานะคะ หน้าที่ของนักมวยก็คือชกออกอาวุธไป ใครจะทำได้ดีกว่ากัน
กับสิงห์ดำโดนจิ้มคอแล้วติด
เอา กด
โชคฤาษี ปล่อยเชิงครับ ให้สิงห์ดำเดิน ตอนนี้
จะต่อจาก8คู่ก็จะเป็นกล้าศึกสามารถเล็กนะคะเตรียมไว้นะ เอาชมยกสุดท้ายครับ
อ้าวมาดู
คู่ย้อนยุคคู่พิเศษ
เข้าทางนักพิษ อ้าวโอ้โห มีศอกมีบวกด้วย
โอ้
สิงห์ดำ ยกสุดท้าย
แดงสิงห์ดำโชคฤาษีน้ำเงิน
ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว
ไอ้ มียังกับว่ามา ไอ้สิงห์ดำไอ้โชคฤาษี
สิงห์ดำก็หายไปนานนะครับหายไปเป็นสิบสิบปี มาเคาะสนิมมาเจอโชคฤาษีวันนี้
เออ
วันที่15ที่ผ่านมาเล่นเสียว่าสัน
เลยอยากซกเองเลยเอาแจกแจงให้กันก่อนครับขอโทษขออภัยกัน เราผลอย่างเป็นทางการทีมงานทั้งสองฝั่ง สักครู่
ไปซ้อมมาดีๆล้างตากันใหม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ เกมของกีฬา
คำตอบสุดท้ายไปที่โชคฤาษีสอสมชาย จากทีเด็ดโชว์มาให้เรียบร้อย
ขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งครับ มาสร้างสีสันนะ
มาเลยครับคู่เอกของเราครับคนสร้างงานกับเพชรศรีนิน